หวัดดีแกไม่เจอกันนานเป็นยังไงบ้างคิดถึงจังเลยหวัดดีฉันก็คิดถึงแกเหมือนกันนี่พวกเธอจะทักกันอยู่สองคนหรือไงเนี่ยฮะฉันยืนหัวโดดอยู่เนี่ยไม่เห็นบ้างหรอทำไมพวกเธอถึงชอบลืมฉันตลอดเลยเฮ้ยมิวกี้ฉันขอโทษฉันไม่ได้ลืมเธอนะฉันก็จะทักเธออยู่ชิ อย่างงอนไปเลยนะมิวกี้นานๆทีพวกเราจะได้มารวมตัวกันเราไปหาทำอะไรสนุกๆกันเถอะไม่ก็คุยกันแต่เรื่องดีๆอะไรแบบเนี้ยก็ได้ถ้าอย่างนั้นเราไปหาอะไรกินกันไหมแถวนี้มีร้านอาหารตามสั่งอร่อยๆอยู่นะงั้นก็รีบไปฉันว่าเธอต้องเดาออกว่าฉันอยากกินอะไรฉันจำได้นะว่าเธอชอบกินกะเพราไก่ไม่ใส่พริกถูกต้องแล้วฉันว่าแล้วว่าเธอต้องจำได้ส่วนเธอชอบกินคะน้าหมูกรอบแบบเผ็ดๆใช่ไหมล่ะแล้วฉันล่ะพวกเธอจำได้ไหมว่าฉันน่ะชอบกินอะไร อย่าบอกนะว่าพวกเธอจำไม่ได้พวกเธอเป็นเพื่อนภาษาอะไรเนี่ยเชอะงอนเล่าอย่างงอนเลยนะมิวกี้พวกเราขอโทษไม่ใช่แบบนั้นนะมิวกี้แต่เธอชอบกินอะไรแต่ละอย่างไม่ซ้ำกันเลยพวกเราก็เลยจำไม่ได้ก็ได้ก็ได้ครั้งนี้ฉันจะให้อภัยพวกเธอพวกเธอฉันปวดฉี่อ่ะพาฉันไปเข้าห้องน้ำหน่อยได้ไหมพวกเรากำลังกินข้าวอยู่เนี่ยเห็นหรือเปล่าก็ได้ฉันไปเองก็ได้เชอะ ทำไมยายสองคนนั้นไม่สนใจฉันเลยเนี่ยฉันต้องทำยังไงดีนะเพื่อให้เพื่อนสนใจหรือว่าฉันจะแกล้งตายดีจะว่าไปความคิดเนี้ยก็ไม่เลวนะถ้าฉันทำเป็นอ่อนแออยากจะตายฉันว่านะเพื่อนๆต้องมาคอยเอาใจฉันแน่ๆโอ๊ยไม่ได้การแล้วถ้าอย่างนั้นเราต้องปั้นหน้าเศร้าแล้วรีบออกจากห้องน้ำแล้วแหละ อ้าวมิวกี้ออกมาแล้วเหรอไปเข้าห้องน้ำมาทำไมถึงหน้าเศร้าแบบนี้อ่ะนั่นสิมิวกี้เธอเป็นอะไรหรือเปล่านี่พวกเธอพวกเรากินข้าวอิ่มแล้วเราเดินไปที่แม่น้ำกันเถอะได้สิถ้าเธออยากไปเธอเป็นอะไรหรือเปล่ามิวกี้ระบายให้พวกเราฟังได้นะ ฉันไม่อยากอยู่แล้วฉันจะกระโดดน้ำตายมิวกี้ใจเย็นๆสิทำไมเธอถึงคิดแบบนี้คิดอะไรมันก็เรื่องของฉันฉันจะกระโดดน้ำแล้วนะอย่านะมิวกี้จะโดดจริงๆแล้วด้วยฉันจะกระโดดแล้วนะพวกแก ฉันว่ามิวกี้เป็นแปลกๆนะไหนบอกว่าจะกระโดดน้ำไงไม่เห็นกระโดดสักทีอ่ะนั่นสิฉันก็ว่าพวกเธอคุยอะไรกันเนี่ยฉันจะกระโดดน้ำแล้วสนใจฉันบ้างสิถ้าเธออยากตายนะแน่จริงเธอกระโดดลงน้ำเลยสิมิวกี้ฉันว่ายายสองคนนั้นต้องรู้แล้วแน่เลยได้การแล้วถ้าอย่างนั้นเราแกล้งตายตรงนี้เลยดีกว่าโอ๊ยปวดหัวไม่ไหวแล้วปวดหัว ฉันว่ามิวกี้คงอยากแกล้งตายเพื่อเรียกร้องความสนใจแน่เลยฉันก็ว่าแบบนั้นงั้นฉันว่าเราปล่อยมิวกี้ไว้แบบนี้แหละพวกเราไปกันเถอะปะ เฮ้ยพวกเธอจะไปไหนอะอย่าทิ้งฉันไปรอฉันก่อน